ญโอ้ มาแล้วค่ะโอ้โหเมื่อสักครู่นะคะเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีตอนนี้ค่ะเพื่อความเท่าเทียมนะคะผู้โชคดีของเราเป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษนะคะหล่อไหมไม่รู้นะคะ คุณกีรติศรีงา อยู่ไหมคะ คุณกีรติคะ เรามีข้อแม้นะนับ1 ถึง 3กำลังจะบอกว่าถ้าไม่อยู่ในงานเนี่ยสละสิทธิ์เลยนะ มาหรือยังคะ คุณกีรติคะ มาแล้วนะคะ โอ้ มีท่าด้วยมีท่าด้วย อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเลยยินดีด้วยค่ะ